บอกเลยว่าคันนี้เขาเป็น all new แบบ all จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
นะ all จริงๆ บางคนอะแบบส่วนใหญ่เวลารถเปิดโมเดลใหม่อะมันจะมีการใช้ของเดิมอะไรต่ออะไรบ้าง
ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ แต่ที่ผมรู้สึกว่าเห็นชัดๆอย่าเพิ่งดิโอ้โหไปแล้วอะผมเพิ่งถ่ายจะเป็นไฮไลท์ให้ผมหน่อย
ได้โอ้โห <laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากับงานเปิดตัว Mitsubishi Triton ใหม่ นี
เป็นแบบ premiere นะ
่
World Premier
ใช่ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาจะขายที่ประเทศไทยเป็นที่แรกด้วย
ใช่แล้วครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีตกแต่งมาหลายรูปแบบมาก มาดูกันว่ากระบะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
ใช่ ได้เลย
เป็นรถใช้งานแบบadventure
อ่า
lifestyle
อ่า
commercial
อ่า
อะไรต่างๆมากมาย ซึ่งวันนี้รวมถึงนี่ด้วยนะมอเตอร์สปอร์ตซึ่งตอนนี้กำลังแรง
เขาจะต้องคว้าแชมป์อีกเขาบอกอย่างนี้
ปีแล้วเขาเอาตัวเดิมคว้าแชมป์ไปละ ปีนี้เป็นตัวใหม่เราพาไปชมกันดีกว่าคุณเต๋าว่าตัว
ใช่
All New Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยมันมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่เปลี่ยนใหม่ไปจากเดิมบ้างครับอ่ะ
โอเค
อือฮึ
บอกเลยว่าคันนี้เขาเป็น all new แบบ all จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
นะ all จริงๆ บางคนอะแบบส่วนใหญ่เวลารถเปิดโมเดลใหม่อะมันจะมีการใช้ของเดิมอะไรต่ออะไรบ้าง
ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตัวโครงสร้างรถ
อือฮึ อือฮึ
รวมถึงแชสซีด้วยเนี่ยเป็น
ครับ
redesign
อืม
หมายความว่าก็เป็นการออกแบบใหม่
ครับ
นะครับ ตัวแชสซีเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิม
เขาบอกว่ามันใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้นเขาบอกว่าตัวกล่องแชสซีอ่ะไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะมันหนากว่าเดิม
หนาขึ้น ครับ
เขาจะพูดใช้คำว่า tough บ่อยมากก็คือแข็งแกร่งบึกบึน
คือความ tough เนี่ยมันอยู่กับรถกระบะ มันอยู่กับรถ PPV อยู่กับรถ
ใช่
SUV ที่เอาไว้ลุย
ใช่ใช่ใช่
นะ เพราะงั้นกระบะในเมืองไทยเนี่ยแน่นอนถ้าขายความหวานเนี่ยผมเห็นบางค่ายเนี่ยหวานมาเลยขายไม่ค่อยได้
อืม อืม
แต่ถ้าขายความ
อืม
tough เนี่ยโอ้โหโอเค คนไทยชอบ
แล้วก็เขามีอย่างวันเนี้ย
ครับ
เขามีเรื่องของการมาสนับสนุนความ tough ด้วยเขาบอกว่ากำลังลากจูงของรถเนี่ยนะ
อืม ครับ
ลากได้ถึง 3.5 ตันเลยนะ
อืมอ่ะเรามาดูกันที่ภายนอกกันดีกว่าคุณเต๋า
ภายนอกเนี่ย
ว่ามีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปขนาดไหน
เขาปรับหมดเลยคุณแอมลองดู
เริ่มจากด้านหน้าเลยไหม
นะ ด้านหน้ารถน่ะ ถ้าผมมุมมองผมนะมุมผมใจผมอ่ะก็คือเขาเน้นความบึกบึนมากขึ้น
อืม ครับ อืม
แล้วคุณแอมสังเกตว่ากันชนมันไม่เป็นกันชนแล้ว
อืม
เห็นไหมมันเป็นชิ้นเดียว ระนาบเดียวกันไปหมดเลย
คือชิ้นนี้เนี่ยมันก็คืออ๋อแต่ว่าตรงกระจังหน้าเนี่ยมันอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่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 
ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีเดียวสีออกแนวดำๆเนาะมันก็จะ
มัน
ไปล้อไปกับตัวกระจังหน้า
เอาโอเคแล้วก็เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขานอกจากกระจังหน้าตัวนี้นะ
อืมครับ อืม
เมื่อกี้เขาสื่อเห็นตรงนี้นี่เป็นลักษณะของตัว C ตรงเนี้ย
โครเมียม
ข้อชิ้นเนี้ยไอ้ดีไซน์เนี้ย
ครับ อืม
มันเหมือนก็จะเป็นการนำเข้าสู่ยุคใหม่ของ Mitsubishi
อืม อืม
ซึ่งต่อไปนี้เนี่ย Mitsubishi รุ่นอื่นๆน่ะเราก็จะได้เห็นดีไซน์ตัวเนี้ย
ครับ
มาด้วย
อันนี้เนี่ยมันก็คุ้นๆเหมือนที่มันอยู่ใน Xpander เหมือนกันนะ
ใช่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 นะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เออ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 และผมชอบอะไรรู้ป่ะผมชอบโลโก้เขา emblem เขาเนี่ยเขาไม่ได้แบบนูนขึ้นมานะ
มันไม่ได้นูนขึ้นมา
มันถูกปั๊มลงไป
มัน แล้วเป็น
แล้วมีการเล่นเส้น
ริ้วๆนะก็สวยดีก็สวยดี
เออเนาะ แล้วก็แน่นอนครับ Diamond Three Diamond ของเขาก็โลโก้ก็เป็นแบบนูนขึ้นมานะครับ
ใช่ อ่าใช่
ฝากระโปรงล่ะผมว่า แนวสันมันน้อยไปไหม
มันก็เป็นลักษณะโค้งมนนะผมว่านะออกแนวแบบผมไม่แน่ใจว่าเขาจะไปเจาะตลาดพวกกลุ่มยุโรปออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย
แน่นอนออสเตรเลียเม็กซิกันเม็กซิโก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็เดี๋ยวนี้มันเทรนด์แบบเนี้ยเป็นกลายเป็นก้อนๆอ่ะคุณแอม
อืม ครับ ครับ
ชมภายในของเขามั่ง
ดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยผมชอบนะดีไซน์นี้ก็เท่ๆดี
เหมือน พวงอะไรเหมือน Evo 10
เออมันดูสปอร์ตดีนะครับแล้วก็ดูมีความไฮโซในตัวด้วยนะฮะหน้าจอก็ถือว่า ไซส์ใหญ่
พวกปุ่มสวิตช์
ครับ
พวกระบบแอร์เนี่ยเอ้ยทำสวยดีนะ ทำเก๋ดีทำเก๋ดี
เกียร์ก็เป็น
ปุ่ม start นะครับเกียร์ก็เป็นแบบ selector ธรรมดาใช่มีบวกลบ
เกียร์ก็ลากลง นะครับนี่ Select Drive เขาก็เป็นแบบหมุนแล้วนะ
อันนี้ก็คือตัวปรับระบบขับเคลื่อนไง
ครับแล้วก็นี่ Drive Mode ก็กดตรงนี้เลย
ที่บอกอะว่าปรับได้7โหมดอะ มี HDC ด้วยนี่
นะครับ
Hill Descent Control ที่ชะลอความเร็วลงทางลาดชัน
นี่แล้วก็มี Rear Diff Lock นะผมเห็นปุ่มเขาอยู่
เออใช่
แล้วก็ Start อยู่ทางนู้น
ใช่ปุ่ม start
นะครับแอร์ก็เป็นดิจิตอล
ใช่
และที่สำคัญผมอยากจะบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ด้านหลังนะครับตามมา
โคตรเท่เลย
ตามมา
เฮ้ยเท่
มาที่ห้าด้านนี้เลยฮะ
บอกเลยว่าเท่
นี่ แน่นอนนะครับเบาะนี่เขาก็มีความเล่นลูกเล่นโดยที่ตรงนี้มันเป็นช่องใส่สำหรับใส่แท็บเล็ตหรือว่าใส่มือถือเห็นไหมก็จะมีช่องใส่ของเขาอันนี้ก็สามารถแขวนของได้นะครับแล้วก็นี่ แอร์ ผมอยากจะบอกว่าตรงนี้คือช่องแอร์นะฮะ
เฮ้
ซึ่งทำให้สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้
เฮ้ย แจ๋วว่า
ว่า แต่ก็ ดีไซน์มันก็จะดูแบบยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม
อืม อืม อืม
เราก็สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ
อืม
อยู่ด้านบนด้านหลังก็สามารถปรับแอร์ได้เลยนะ
อ๋อ ใช
อันนี้ก็เป็นภายในคร่าวๆอ่ะเรามาดูกันที่ด้านข้างดีกว่านะครับ
่ ครับ ครับ
เห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ย ไซส์เนี่ยมันไม่ได้ดูเล็กลงแต่แค่ตัวมิติตัวถังด้านข้างเนี่ยมันแคบลงใช่ไหม
ใช่แล้วก็พวกโป่งพวกอะไรพวกนี้มันดูมันไม่ชัดเหมือนโมเดลที่แล้วโมเดลที่แล้วมันจะมีลักษณะคุณแอมนึกออกไหมมันจะมีเป็นสันเป็นเหลี่ยมอะไรขึ้นมาแบบมันค่อนข้างชัดเจน
ครับ อันนี้จะเน้นความกลมกลืนหน่อยนะครับแต่แน่นอนกระจกข้างเนี่ย
โอ้โหโครเมียมเบิ่มเลย
ยังทรงใหญ่แล้วก็ตัวนี้เป็นโครเมียมนะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ
โครเมียมเบิ่มเลยแล้วก็จุดนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะว่าคันนี้เขามีกล้องรอบทิศทางแน่นอน่
ใช ก็
นะครับ
นี่มือจับก็ไซส์ใหญ่นะครับเป็นสีเดียวกับเป็นโครเมียมไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ว่าทรงประตูหลังเนี่ยผมว่ามันก็ยังเหมือนเดิม
โอ้โหบันไดข้างเบิ่มเลย
แต่ในข้างก็เดี๋ยวลองขึ้นดูดีกว่าว่าง่ายขึ้นยาก
ตอนขึ้นนะสะดวกตอนลงจะสะดุดไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปีนได้ปีนได้
แต่ที่ผมรู้สึกว่าเห็นชัดๆอย่าเพิ่งดิโหไปแล้วอะผมอุตส่าห์จะเป็นไฮไลท์ผมหน่อยโอ้โหคุณก็มาเร็ว
ได้โอ้โห <laughs> มันเตะตาเปี้ยงเลยเมื่อกี้นี่
เอาจริง อันนี้มันเตรียมไว้สำหรับเป็น port สำหรับเอาไว้ชาร์จไฟเปล่าไม่รู้นะเพราะมันใหญ่มากนะเพราะว่าผมเชื่อว่า
<laughs> ก็ไม่แน่
คุณเต๋า
ไม่แน่
ผมวางไปเปิดได้ไหมไอ้ด้านนี้มันอยากเห็นน่ะ
ไม่แน่ สักครู่สักครู่
มันใหญ่มากจริงๆคุณผู้ชมผมว่านะมันนอกจากถังน้ำมันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับพวกแบบตัว charger ที่เป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะเพราะมันใหญ่จริงๆนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไง เนี่ยจริงๆมันเล็กมากอ่ะจริงๆแค่ฝาถังน้ำมันเนี่ยมันแค่นี้เองไซส์เท่านี้เองอ่ะ แต่ทำไมต้องมีเว้นไว้ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นรองรับสำหรับการ charger ที่เป็น EV ก็ได้นะครับ
ใครจะไปรู้ plug in
ใหญ่จริงๆเอาดูดิเกินคืบผมอีกอ่ะ
มัน ไม่มันได้อีกซ็อกเก็ตหนึ่งเลยนะ
ก็ใช่ไงดิ
ใช่ปะ
ใช่ไหมผมก็ว่าเขาก็เตรียม support รองรับไว้นะครับอ่ะ
อืม
เรามาดูดีไซน์ด้านท้ายบ้างคุณเต๋า
ครับ
ผมชอบมากเลยกับไฟท้ายที่มันใหญ่ขนาดนี้
มันเหมือนพวกแบบ American truck นะ
แล้วก็นี่ มันเหมือน ducktail เลยอะแล้วก็
คุ้นคุ้น <laughs> คุ้นเขาพี่น้องกันเขาพี่น้องกัน
<laughs> ดีไซน์คุณ แต่ว่าอันนี้เนี่ย
คุ้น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 
อีกค่ายหนึ่งเขาก็จะค่อนข้าง
เตี้ยหน่อย
ไม่ค่อยไม่เตี้ยหน่อยแต่อันนี้เนี่ยมันยกสูงขึ้นมาแล้วมาไม่ดูเหมือนแบบเป็นสปอยเลอร์หลังเล็ก
อืม ครับ
ๆ เลย นะครับ
ก็ดูเก๋นะ
แล้วนี่ผมชอบนี้ emblem โลโก้เขานี่ มันหนานะคุณผู้ชมดูดิ ผมว่ามีประมาณเซนหนึ่งอะซึ่งพอมัน
มันหนักแน่น
มันดูแบบให้มันดูบึกบึนดี
มันหนักแน่นลุงแอมดูนี่
นะ
เห็นป่ะเขาเน้นผมว่ามันดูดีนะมันเหมือนไปเหมือนพวกเหมือนที่บอกมันเป็น American truck อะ
ใช่ใช่ใช่ดีไซน์มันเหมือนจริง
ใช่ไหม
นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังแน่นอนนะครับเปิดฝาโปรงดูเอ้ยเปิดฝาท้ายดู
ครับ
โอ้โห ก็ปกติทั่วไปนะครับ
เห็นด้วยนะ
ไม่ได้มี
ก็เป็นสลิง
ใช่ใช่เป็นสลิงนะ ล้อ
ล้อ
นี่ ดีไซน์ก็คล้ายๆเดิมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้
ดีไซน์คล้ายๆตัว Pajero Sport
เนาะแล้วก็ตัวเก่าที่ดีไซน์ก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ ใช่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 
นะครับแต่ไซส์ก็เป็น 265 ใช่ไหม
60
R18
ใช่
ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
ครับ แล้วก็ความพอดีของซุ้มล้ออะไรเงี้ยผมว่าเขาพอดีกำลังสวยอะพอดีกำลังสวยนะไม่หุบบางรุ่นมันหุบไปอันนี้กำลังดี
ครับ ไม่เข้าไปมาก แล้วก็ซัพพลายเออร์ยางเนี่ยก็มีที่ผมเท่าที่ผมเห็นนะ ก็มี Bridgestone แล้วก็มี Dunlop อ่ะเราไปดู
โอเค
คันข้างๆที่เป็นตัวท็อปขึ้นมาหน่อยละกันนะก็คร่าวๆดูไปคร่าวๆแล้วกันก็คือมันก็จะมีตัว
มีโป่งซุ้มล้อ
โป่งซุ้มล้อนะ
ยื่นออกมานะครับ
ที่เป็นสีดำ
เป็นสีดำเมทัลลิกแล้วก็
นะครับ
กระจกมองข้าง นะเป็นดำเมทัลลิกเหมือนกัน
แล้วก็ราวหลังคา นะครับ
มือจับประตูด้วย
มือจับประตูแต่ว่าให้นิดนึงสังเกตเสาอากาศยังไม่ใช่ shark fin นะยังเป็นเสาแบบนี้อยู่อ่ะไหลมาด้านหลังเลยครับผม ก็จะมี roll bar
มันไม่เชิง roll bar นะมันเป็นเหมือนกับ
นะฮะ
sport bar อะไรสักอย่างอ่ะก็ได้นะก็เพิ่มความสวยงามเข้าไป
sport bar เรียก sport bar ก็ได้ นะเสริม ล้อเป็นสีดำนะครับ
ครับ
โอเคด้านหลังตรงนี้ก็มี แผงจากตัวอื่นก็เป็นโครเมียมก็เป็นสีดำ
ตรง ใช่ตรงมือจับเนี่ยเขาทำเป็นสีดำ
นะฮะ
อ๋อมันเป็นรุ่น Athlete
อ๋อเป็นตัว Athlete ก็ยังมีอยู่
มันเป็นตัว Athlete
Athlete ก็ยังมีอยู่อ่ะเราลองมาดูอีกคันหนึ่งที่เราทำคิวเปิดไปนะครับด้านบนสีดำไอ้ด้านบนสีขาว แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการตกแต่ง
เขาแต่งเพิ่มเติมมานะครับเขาแต่งเพิ่มเติมมา
อันนี้ผม ขออนุญาตพาชมแบบคร่าวๆแล้วกันนะก็จะมีในส่วนของ
ชิ้นหน้ามีเป็นกันชนแล้วก็เป็นตัวยึดสปอตไลท์นะครับแล้วก็ยางเขาใส่เป็นยางแบบลุยแล้วเป็น
นะครับ
all terrain ละ นะครับล้อเป็นล้อเดิม
นะครับกันชนหน้าก็เป็นสไตล์กันชนเหล็ก
นะยังเป็นล้อเดิม ใช่
นะฮะ ด้านหลังก็ติดตั้ง sport bar ทั่วไป นะอย่างตัวนี้นะอย่างตัวนี้ก็นี่ครับ
ใส่ snorkel ด้วย
มีกันชนหน้านะครับที่เป็นเหล็กก็เป็นสไตล์ของแบบสายลุยๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ตกแต่งล้อนะครับ
ยัง
แล้วก็มี snorkel
ใช่
snorkel นะครับ
เปลี่ยนบันไดข้างเป็นแบบเป็นโลหะและเป็นเหล็กแล้วบึกบึนมากขึ้น
บันไดข้าง ก็จะเป็นแบบเหล็กสีดำนะครับ
ข้างบนมี rack
นี่
ออกแนวแคมปิ้งนะ
แล้วก็ rack หลังคา นะฮะ อันนี้กระจกข้างอันนี้เป็นแบบเขาเรียกนะสมัยก่อนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
เมื่อก่อน
หลังคา
ของบ้านเราเขาเรียก carryboy อะบ้านเราอะ แต่นี้ไม่ใช่แต่นี่เก๋นะแบบเปิดได้ด้วยอะ
นะฮะ อันนี้ยกข้างได้ด้วยก็
เท่ดี
ถือว่าเป็นเอามาใช้งานในสไตล์แคมปิ้งเนาะแล้วที่สำคัญนี่ไง เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นแบบเหล็กแล้วก็มีหูลากจูง
ครับ
นะครับสำหรับ รถบ้านไซส์นี้เลยสบายๆ
ครับ
นะฮะ อ่ะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างคุณเต๋าตัวนี้เนี่ยมี2สเปคนะที่ขายในประเทศไทย นะสเปคก็คือบล็อกเดียวกัน 2.4 ลิตร
เทอร์โบ
แต่ว่ามีเป็น184แรงม้า
ครับ
กับ204แรงม้า
ใช่
ใช่ไหมตัว204แรงม้าเนี่ยเขาบอกแรงบิดมาไหม
470 นิวตันเมตร
ก็ยังไม่ถึง 500
ยังไม่ถึง
ส่วนตัว
ยังน้อยกว่าบางเจ้า
ส่วนแต่ว่าส่วนตัว 184 เนี่ยยังไม่บอกสเปคเรื่องของแรงบิดเนาะ
ผมยังไม่ทราบ
นะโอเคก็ไปคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวเราไป
อืม ครับ
ลองดูกันตอนที่เราไปรีวิวกันลองขับกันว่าเป็นยังไงนะ
ใช่ใช่แต่ว่าที่แน่ๆถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดอะ
ครับ
Drive Mode อะโหมดการขับอะ
ครับ
ปรับได้7โหมดเลยนะ
โอ้ยา
เออเต็มเลย
แม่โอเคอ่ะก็คร่าวๆไปเดี๋ยวจะไม่ครบเพราะว่ามีหลายแบบมากวันนี้นะครับนี่อีกแบบหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก ยังอยู่ในกลุ่มของ Adventure อยู่นะอันนี้เขาก็โชว์ว่าเขาสามารถที่จะ
ใช่
ปีนป่ายได้อันหนึ่งนะแล้วก็บรรทุกที่เป็นจักรยานสำหรับ
อืม
สายที่ชอบปั่นนะครับก็แน่นอน
อืม
ขนจักรยานสบายๆแล้วก็มีการตกแต่งเห็นไหมฝาปิดถังน้ำมัน
อือฮึ
นะครับก็จะมี
<laughs> อะไรแบบนี้คนไทยชอบนะแบบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับครับ
ไปตกแต่งแล้วก็ sport bar ที่เป็นแนวเหล็กนะครับ ส่วนคันนี้ก็ใส่ camping เลยนี่เทรนกำลังมา
แคมปิ้งแคมปิ้ง อันนี้เขาใส่เป็น roll bar ด้านหลังที่สามารถยึดกับตัวแคมป์ได้นะครับก็สวยดีโดยใช้พื้นฐานรถ
นะ นะครับ
standard เลยไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมมีแค่ชิ้นหลังอย่างเดียว
ครับ ผมก็อยากจะปีนขึ้นไปให้ดูนะฮะแต่ว่าพอดีเขาบอกห้ามขึ้น
อย่าเลย no entry
นะ ส่วนคันนี้นี่ก็เป็นสายที่แบบ
เขาให้เห็นว่าใช้งาน
เขาเรียกอะไรนะเจ้าของสวนเจ้าของสวนเจ้าของสวน
แต่จริงๆคันนี้มันก็ดัดแปลงเป็นการใช้รถที่ เป็นส่วนตัวได้นะเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาบอกว่าเขาเน้นความหรูหราด้วยเหมือนกัน
ก็เป็นแบบสไตล์เจ้าของสวนมีสวนเองขับมาขายเองในตลาดเก็บหน่อยนึง
อืม
นี่ ตัวนี้ไงดิ ที่ผมบอก
อ๋อ
มีโช้คอัพด้วยนี่
มีโชว์ผ่อนแรงผ่อนแรง
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ Triton ใหม่เขานะ
อือฮึ
เห็นตัวเล็กๆนี้นะฮะแต่ผมบอกเลยนะมันทำให้ soft close soft open ดีกว่าไม่ใช่ soft close
โอ้โหเป็น
เป็น soft open เห็นไหม
เออดีไม่ต้องหิ้วมันจะได้ไม่ปึ้งลงมา
เห็นไหมก็ดู
นะ
ไฮโซเบอร์ใหญ่
แม่นี่แม่ค้าผู้หญิงสบายๆนะ เดี๋ยวนี้คนทำมาหากิน
ก็ได้อยู่
นะ อันนี้สายทำงานเลยอะสายแบบทำงานหากินเลยแหละนี่โหนี่เขาขนปูนมาเลยนะ
แต่ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากความสูงแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นหัวเดียวแบบ
หัวได้ขับสี่
ขับสี่
ใช่
อ่ะส่วนคันนี้ก็เป็นยังอยู่ในโซน commercial นะ
ครับ
วันนี้เป็นรถตู้ทึบ
ผมเดาว่าคันนี้เขาจะขายเป็นลักษณะคือภาษาเซลล์เขาเรียกรถกระสือ
อ๋อเหรอฮะ
ก็คือมีแต่หัวเก๋งแล้วก็ข้างหลังมีแชสซีอย่างเดียว
อ๋อก็เป็นแค่หัวอย่างเดียว
แล้ว แล้วคุณก็เอาตู้อะไรมาวางเลยเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ
ก็พวกนี้สายเขาเรียกนะสายพวก
มากกว่า
ขนส่งชอบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเรายังมีต่อไปคราวนี้นี่ลงใต้กันบ้าง
โอ้โหอันนี้อะไรปาล์มป่ะ
อันนี้ก็เป็นสายขนปาล์มนะครับก็อันนี้นอกจากอย่างเมื่อกี้เราเป็นสวนชาวเหนือนะมีผลไม้คราวนี้ก็เป็นรถปาล์มก็กันชนหน้าก็เป็นเหล็กนะครับ
ใช่ไหม อ่า เฮ้ยคันนี้เท่คันนี้เท่
แล้วก็ด้านล่างนี่นะมีชุดกันกระแทกด้วยถนนอาจจะไม่ดีหน่อย
เฮ้ยคันนี้เท่
รอ นะแล้วก็มีสปอตไลท์แล้วก็ยางเป็น mud terrain นะครับ
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยกระจกข้างนี่ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็มีคอก
ธรรมดาแล้ว นะครับ
สำหรับคอกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคอกที่ ถือว่ามีดีไซน์นะฮะไม่ใช่แบบคอกอลูมิเนียมทั่วๆไปสแตนเลสทั่วๆไปนี่ก็เป็นแบบเหล็กสไตล์แบบพวกรถสายลุย
ผมว่าคันนี้เขาเป็นหัวเดี่ยวขับ4เกียร์ธรรมดานี่ไงมี
นะครับ
diff lock ด้วย 4x4 diff lock
นี่มาดูดิ
ใช่ครับ
ขับ4เกียร์ธรรมดาแล้วการเปลี่ยนในส่วนของโหมด 4 wheel เนี่ยใช้หมุนนะ
ใช่
เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นรุ่นล่างก็จะดูได้จากปุ่มแอร์ก็ไม่ใช่ดิจิตอลละ
โอ้ยแต่ถึงจะเป็นรุ่นล่างนะแต่คุณแอมดูพวกดีไซน์เบาะเบอะอะไรเขาก็ดูสวยนะ
มีจอให้ด้วย
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็บันไดนี่ก็ตกแต่งนะครับสำหรับใช้งานนี่เปลี่ยนแม็กด้วย เอาจริงคันนี้เนี่ยไม่ใช่ให้ลูกจ้างขับแน่นอนคันนี้เจ้าของขับเอง
เจ้าของ เจ้าของไล่ขับโอ้ยเปลี่ยนโช้คมาด้วย
โอ้ นะครับ
คันนี้เขาแต่งมาเต็มแต่คันนี้แต่งนะต้องบอกก่อนนะคันนี้แต่งนะก็ไม่รถ
ก็นี่ให้ดูไง
ให้ดูให้ดู
ให้ดูว่าไม่ใช่แค่แบบว่าเอาไปขนของนี่คือเจ้าข่องนะที่แบบว่าขับเองแล้วก็
ใช
เอาไว้ใช้ในแบบใช้ตัวเองด้วยใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
ใช่ใช่ใช่เข้าไล่เข้าอะไรขับใช้งานโหสบาย
นะด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
นี่ละคอเขาสวยนะคุณ
นี่ นะ
โอ้ยมีหูมีที่
ถอยมาถอยมาถอยมา
ลากด้วยเห็นเปล่า
นะด้านหลังก็จะเป็นมือเปิดธรรมดาไม่ได้เหมือนตัวรุ่นท็อปทั่วไปนะครับ
ใช่
แล้วก็กันชนท้ายก็เป็นกันชนเหล็กมีดีไซน์มีหัวลากด้วย
อ่า
โอเคมาไปดูกันต่อไปดีกว่าเปลี่ยนโซนมั่ง
ใช่ไหม โอ้โหนี่เลยดีกว่า
โซนนี้ก็เป็นโซนเขาเรียกว่าเรียกกระบะซิ่ง
Racing
แล้วตัวนี้แต่งเหมือนสไตล์รถเก๋งนะ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยนี่เขาโอ้โหเฮ้ยสก
นี่
skirt เขา
ชุดนี้มาเต็มจริงเอาเราดูก่อนดูด้านหน้าก่อนดูด้านหน้าก่อน
เฮ้ยแต่สวยนะสวย
อันนี้
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ผมว่ามันเหลือแค่กระดองแล้ว
<laughs> ไม่ก็เหมือนเดิมแล้วเขาก็ใส่ชุด part เข้าไป
สวยสวยสวย
นะครับอันนี้ก็
อ๋อทำเป็นคาร์บอนด้วยมีลิ้นหน้า
ข้างล่างนี่มีตัวดึงด้วยวินี่
เฮ้ยดีไซน์เก๋เนี่ยญี่ปุ่นทำแน่เลย
คันเดียวในประเทศไทยแน่นอนอย่างนี้
นี่คุณดูในมีเนี่ยเข้าไประบายความร้อนเบรกด้วยนะ
อันนี้ไม่ได้หลอกเหรออันนี้จริงๆอ๋อ
ของจริงสิครับคุณครับ
มีรูจริงๆด้วย
ของจริงครับคุณดูเบรกเขาสิครับ
นี่ฮะ แล้วไม่ธรรมดาใช้ยางรุ่นเดียวกับผมเลย นะฮะ Advan
เนียวว่าเหรอ AD 09คันนี้09 แล้วเออคันนี้
AD 08 09 ด้วยเหรอ
AD 09 แล้ว
ถึงว่าดอกประหลาดกับผม
ดูเบรกดิ
โหจะดูใส่แม็ก เลิศนี่
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ฮะกระจกข้างก็เป็นพลาสติกก็เข้าแล้วนะนี่ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะ
ผมว่าคันนี้ที่เขาทำไปนี่มันแซงราคารถไปแล้วว่ะ
นี่ครับดูสเกิร์ตข้างนี่เล่นแบบ
อืม
ไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะครับนี่ชิ้นใหญ่มากนะใหญ่ประมาณคืบหนึ่งของผมเลยนะ
ใช่แล้วนี่เขามี เนี่ยดูเด
นี่ ดูสปอยเลอร์หลังคา
เฮ้ยนี่มันเจาะด้วยจริงๆนะเนี่ยเอาความร้อนออกทางนี้เลยนะ
นี่แล้วก็ดูครับแผงนี้คาร์บอนด้วยนะครับ
ไม่ธรรมดา
นี่
โอ้โห diffuser อย่างกับฟอร์มูล่าวัน
นี่ดู diffuser ครับ
บัลเริ่มเลย
Don't touch don't touch
ไม่ไปจับไม่จับ
<laughs>
สวยมากสวยมาก
นี่แล้วดู ตรงนู้นไม่พอนี่มีหางนี่อีกเห็นไหม
อืม
นะครับ เออสวย แล้วดูดิมันแบบอ่ะถ้ามองครึ่งนี้นะ ผมมองจริงนะ ผมว่ามันเหมือนแบบรถเก่งนะ ถ้าเราไม่มองไปด้านหลังอ่ะ
ใช่
ดูเขาแต่งแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สวยสวยสวยนะครับอ่ะ
ถ้าไม่เห็นคันนี้นะ จะไม่นึกเลยว่ามันแต่งซิ่งขึ้น เพราะว่าบอกตรงนะเห็นไอ้คันที่เป็น standard อะผมยังนึกภาพไม่ออกเลยเอ๊ะถ้ามาแต่งซิ่งเป็นไงพอเจอกันนี่เออมันดูดีเลย
จะซิ่งแล้วเป็นไง ใช่ไหม อ่ะคราวนี้
ดู
ไหนๆเรามาทางสายซิ่งแล้ว ผมอยากจะพาไปดู ดีกรีแชมป์เขาหน่อย
คันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาคว้าแชมป์ของ ซีซั่นต่อไป
ใช่ ก็คือตัว
นี่
Asia Cross Rally นะครับ ซึ่ง
ใช่ใช่
เปลี่ยนโฉมแล้วนะ เป็นตัวใหม่แล้วนะ
ใช่
อ่ะแต่โชคดีมากฮะ เราไม่ได้เห็นแค่รถอย่างเดียว นี่เรามีนักแข่งที่ขับเจ้า Triton ใหม่คันนี้ด้วย และนี่ก็คือดีกรีแชมป์ปีที่แล้วนะฮะ คุณโอมชยพลโยธานะครับ เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ชัยพลโยธาครับโอมครับ
นี่ดีกรีแชมป์นะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการได้ทดลองขับตัว Triton ใหม่ที่เป็นตัว Rally Cross ตัวนี้
ครับที่แตกต่างจากตัว ก่อนเลยก็คือพละกำลังครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกไหนฮะ
บล็อกเป็น 2.4 ครับ
2.4 แรงม้า
ใช่ครับ แรงม้าก็ 204 แรงม้า
204 แรงม้า แล้วเราได้อัปเกรดขึ้นไปขนาดไหนครับ
ใช่ครับ เราก็ได้ทำการอัปเกรดนิดหน่อยนะครับ ในเพิ่ม torque ในช่วงต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรมากกับเครื่องยนต์มาก
ใช่ครับ เพื่อที่ตอบสนองกับการแข่งขัน
เพราะว่าการแข่งขันในส่วนของ Asia Cross เนี่ยค่อนข้างต้องใช้ระยะทางในการเดินทางไกล
ใช่ครับ
นะครับ เราก็อาจจะไม่ต้องแบบ modify อะไรเยอะมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช้ standard ซึ่งดีอยู่แล้ว ก็แค่ torque เข้าไป
ดีอยู่แล้วใช่ครับ ครับ
ทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
แล้ว feeling ช่วงล่างเป็นไงบ้างครับแชสซีใหม่เป็นไงฮะ
แชสซีใหม่ก็ใหญ่กว่าเดิมครับ รู้สึกว่ามันก็แข็งแรงขึ้นนะครับ
อือหือ็
ก control รถได้ง่ายครับ
คนนี้ก็ขับสบายเลย
ขับสบาย
โอ้โห นี่ก็แชมป์แน่ๆดิ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนี่
<laughs> บอกว่าแชมป์แน่ๆยังไม่รู้แต่ว่าแชมป์สบายๆนี่อาจจะง่ายกว่านะ เพราะรถมันขับง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับ
โอเคก็ขอบคุณมากคุณโอมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ ครับ
เราไปดูคันต่อไปครับ อ่ะคราวนี้เขาแบ่งเป็นโซนไลฟ์สไตล์นะฮะอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็คือการใช้ชีวิต ในรูปแบบต่างๆ
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็คล้าย adventure แหละ
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นตัวหัวเดี่ยว ซึ่งก็จะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังในการที่จะแบบขนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมากมาย
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็อันนี้มีการติดตั้งเต็นท์เข้าไปนะครับ ก็เป็นรูปแบบซึ่ง
อืม
ผมว่ากำลังฮิตแหละ จริงๆเนาะก็ข้างหน้าก็ใส่กันชนใหม่เป็นกันชนเหล็ก
ถูกต้องถูกต้อง ก็ ใช่มี winch มีอะไรเพิ่มเข้ามาก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าด้วยการตั้งราคาของเขาอะไรเงี้ยมันสามารถทำให้คุณไปเพิ่มไปต่อยอดได้อีกเยอะได้หลายรูปแบบ
เออ คันนี้เลยสไตล์คันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นไลฟ์สไตล์ก็คือ มีเขาเรียกอะไรนะตัวปิด สำหรับคนที่ของเยอะๆก็ใช้ในรูปแบบนี้ได้
อืม
คุณเต่าไหนลองดูซิว่ามันมีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับราคาที่เขาเปิดตอนนี้
เอาตัวหัวเดี่ยวก่อน
ครับ
นะครับก็คือ Single Cab เนี่ยนะก็จะมีที่เป็น ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะครับอยู่
ครับ ยกสูง
ยกสูงอยู่ที่ 699,000
ก็เกือบ 700,000 นะ
แต่ถ้าเกิด
ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกันเนี่ยแต่เป็นเกียร์ออโต้ ก็จะเป็นเกียร์หัวเดี่ยว
ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
เกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็น 749,000
ก็เพิ่มมาอีกประมาณ 50,000 บาท
4 ประตูเนี่ยราคาเริ่มต้นที่
ราคาเริ่มต้น
820,000 บาท
ก็ค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึงสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับแล้วตัวท็อปล่ะ
ใช่ ตัวท็อปของ เอาเฉพาะตัว4ประตูก่อนแล้วกันนะมันจะอยู่ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Ultra AT อยู่ที่
ครับ
1,027,000
แต่ตัวท็อปผมว่าราคาไม่แรงนะ
อืม
เพราะว่าบางค่ายก็กระโดดเกินล้านหนึ่งไปแล้ว
อืม
แต่ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน range ล้านนิดๆมันก็โอเคนะ
อืม ใช่
แต่ก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้ที่เปิดรับจองเนี่ยแล้วก็ขายอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวบล็อกเล็กนะ
ครับ
184 แรงม้าส่วนตัว204 แรงม้าเนี่ยคาดว่านะครับจะผลิตแล้วก็เริ่มขายปีหน้าเลยทีเดียว เป็นไงคุณเต๋าผมพาเดินชมทั้งงานในหลากหลายรูปแบบของ triton ใหม่เขา
เขาทำงานเปิดตัวรถได้ดีนะ ตอนแรกเลยเนี่ยตอนเช้าผมเข้าใจนึกว่าจะเปิดแค่คันเดียว
ครับ
มีแค่คันเดียวให้เห็นที่ไหนได้ขนมันโอ้โห
คุณ ก่ อนมาคุณเต๋าเขาถามผมว่าเขาจะเปิดแค่ double cab อย่างเดียวหรือเปล่า
<laughs> อืม
ผมบอกว่าไม่น่านะเพราะครั้งนี้มันเป็น world premiere มันแบบว่า
อ่า
เปิดครั้งแรกในโลกเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีหลากหลายรูปแบบหน่อยแต่เราก็ไม่คิดว่าการหลากหลายรูปแบบของเขาเนี่ยจะเอามาให้ชมเลยว่า
ใช่
triton ใหม่เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมันเอาไปใช้ในงานไหนได้บ้างมันเอาไปใช้ในกิจกรรมของชีวิตอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่ใช่ เขาสื่อสารชัดเจนดีแล้วก็ตัว Product Specialist เนี่ยเขาโอ้โหเขา <laughs> energy เขาสูงมาก
ครับ ให้ผมชอบ เมื่อกี้เขาวิ่ง present เลยนะ
เขาวิ่งออกมาเขาวิ่งออกมา
วิ่ง present เลยวิ่ง present เลยผมชอบก็ทำให้ดูว่ารถคันนี้เนี่ยมันมี
อ่า
energy มันพร้อมที่จะแบบว่าเข้าไปสู้ในตลาดรถปิกอัพที่บอกว่า
ใช่ใช่
มันเป็นตลาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกหลายประเทศด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการพาชมแบบ preview ดีกว่าเพราะว่าการทดลองขับเนี่ยน่าจะมีช่วงกลางเดือนของสิงหาแล้วเดี๋ยวผมไปทดลองขับมายังไงนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเจ้า
อืม
triton ใหม่เนี่ยมันที่เขาบอกว่าเครื่องยนต์ใหม่แชสซีใหม่
แชสซีใหม่โครงสร้างใหม่
โครงสร้างใหม่เนี่ย
อะไรมันใหม่หมดทุกอย่างเลย
แล้วมันมีอะไรที่ดีหรือว่าไม่ดียังไงเดี๋ยวผมพาไปลองขับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังช่วงกลางเดือนกันนะครับ
ครับผม
และนี่ก็คือเรื่องราวของ Mitsubishi Triton ใหม่นะครับซึ่งก่อนจะจากกันไปเราก็อยากจะฝากอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ฝากช่องทางการติดตามของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ
ครับ
Carzanova Official นะครับ
ครับ
Facebook ของเรานะครับ Carzanova นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตาม วิดีโอ เราก็มีเรื่องราวของข่าวคราวที่เป็นบทความนี่คุณเต่าก็ช่วยเขียนให้ด้วยนะครับอยู่ใน
ครับ
www.carzanova.com carzanova นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต๋า
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ชอบ
triton ใหม่เอาอีกแล้วคุณ
ก็เท่ดีเท่ดี